อะไรสาวสีพรุ่งนี้
วันที่ 19 กรกฎาคมค่ะ
พรุ่งนี้มีอะไรจะเกิดขึ้นไหมรู้สึกตื่นเต้นจังเลย
รู้สึกตื่นเต้นนะ
อ่า
เพราะว่ามันมีเรื่องให้ลุ้น
อ๋อมีเรื่องให้รู้ถึงสองเรื่องเลยนะทั้งนั้นน่ะ
สองเรื่อง
ก็คือตอนเช้า ตอนเช้าก็จะเป็นปล่อยเพลงใหม่ล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือเพลงอัน
นางฟ้าหน้าฮานค่ะที่ถ่ายทำ
นางฟ้าหนาฮาน อ่า
MV นะคะในวันที่ปิดฤดูกาลได้เข้ากล้องหรือเปล่าจ้าไปอ่ะ
ไม่รู้เขาถ่ายเราหรือเปล่าเหมือนกันเราก็ไม่รู้เพราะว่าคนเยอะมากอ่าจริง
ค่ะ ใช่คนเยอะไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนเนาะพอน้องอุ๋งอิงอ่อกมายิ่งคนยิ่งหน้าเวทียิ่งเต็มเนาะพี่น้องเนาะ
ใช อืม และเขาจะปล่อยออกมาในช่อง
ก่อน
YouTube นะครับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เป็นในช่วงเวลา9โมง 9นาฬิกานะคะพี่น้องแต่ว่าที่สำคัญอีกค่ะในพรุ่งนี้อีกกระแสหนึ่งก็คือการเมืองต้องบอกเลยว่าช่วงนี้คือกระแสการเมืองก็คือมาแรงนะบ่าวโจ้แล้วอีกอย่างก็คือทุกคนน่ะทั่วประเทศเลยค่ะก็ลุ้นเหมือนกันกับข่าวนี้ว่าสำหรับการโหวตนายกคนที่30นะคะนายกพิธาลิ้มเจริญกุลเนี่ย
อ่า ครับ อีกกระแสหนึ่ง อืม ครับ ครับ อืม ครับ
จะได้เป็นนายกคนที่30ของประเทศไทยหรือไม่อยู่กับ
อ๋อ
ช่วงนี้แหละกับพรุ่งนี้แหละ
อ่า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 เป็น
ในช่วงเวลานะคะ 1ทุ่มใช่ไหมคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้ก็ต้องรอฟังเวลาที่ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็คือกระแสการเมืองก็คือต้องบอกเลยว่ามาสูสีมากเลยกับช่องต่างๆเนี่ยที่แบบเป็นกระแสและที่เราลุ้นก็คือว่าเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยค่ะที่ปล่อยออกมาแต่ละเพลงเนี่ยพอมาลงช่อง
อืม อืม ครับ
YouTube ปั๊บน้องจะได้แฮชแท็กมาแรงอันดับหนึ่งในประเทศไทยในช่องประเทศไทยอะค่ะแล้วช่องประเทศไทยก็คือบอกได้เลยว่ามีหลายล้านช่องมาก
อ่า อือหือ อืม
แล้วพอทุกเพลงของน้องที่เอาปล่อยออกมาแล้วเป็นติดแฮชแท็กปั๊บเพลงนี้บอสโจซึ่งเป็นทั้งพ่อบุญธรรมเป็นทั้งหัวหน้าวงเป็นทั้งเจ้าของค่ายเพลงเนี่ยก็อยากที่จะดันเพลงนี้นะคะให้ติดแฮชแท็กอันดับหนึ่ง
ครับ ครับ อ่า
YouTube ประเทศไทยเหมือนกัน
ครับผม
จนได้โพสต์ออกมานะคะเมื่อ2วันก่อนใช่ไหมคะ
ครับบอกว่าอย่างนี้เนาะบอสโจโพสต์ว่าอย่างนี้ครับว่าวันที่ 19 นี้นะครับระหว่างอุ๋งอิ๋งกับพิธาใครจะติดมาแรงประเทศไทยรอลุ้นรอชมครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วคำว่าติดหนึ่งแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะสาวสี
ค่ะ
จริงๆแล้วทีเนี้ยยิ่งมาเจอกับกระแสข่าวอย่างข่าวการเมืองร้อนแรงเหมือนที่
ค่ะ
สาวสีบอกอะ
ค่ะ
ข่าวการเมืองพรุ่งนี้ยังไงร้อนแรงแน่นอนการโหวตนายกทุกคนในประเทศไทยอะเขาจับตามองจับตาลุ้นอยู่แล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
อนาคตประเทศไทยจะเป็นยังไง
เป็นยังไงมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเนาะ
จะเปลี่ยนแปลงมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพรุ่งนี้เลยนะขึ้นอยู่กับที่เขาโหวตทีนี้ปุ๊บพอมาเป็นเพลงน้องอุ๋งอิ๋งปล่อยออกมาในวันเดียวกันเนี่ยมันก็เลยเป็นกระแสคือ
ค่ะ
เป็นกระแสอ่ะเราก็ต้องลุ้นกันว่าเอ๊ะปกติเพลง
ยิ่งลุ้น
ก่อนๆของน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะปล่อยออกมาก็จะส่วนใหญ่เลยนะแทบทุกเพลงก็จะติดหนึ่งในมาแรงหมดเลยแล้วยิ่งล่าสุดอ่ะ
อ่ะ
ร้องเพลงคอนเสิร์ตที่คอกวัวน่ะก็ติดหนึ่งในมาแรง
อ่า แล้ววันนั้นก็เป็นการโหวตนายกเหมือนกันนะคะ
ใช่
แต่ก็ยังติดแฮชแท็กอันดับหนึ่งของ
เออ
YouTube ประเทศไทยนะคะเราก็เลยมองว่าในการครั้งนี้กระแสนะคะระหว่าง
อืม ครับ
เพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิง แล้วก็กระแสการเมืองนะคะ
ครับ อืม
กระแสไหนที่จะให้ได้รับความสนใจแล้วก็ติดแฮชแท็กแต่ว่าเชื่อว่าทั้งสองกระแสเนี่ยคนสนใจอยู่แล้วเพราะว่า
ครับ อืม
ทั้งแฟนคลับน้องอุ๋งอิงนะคะก็ทั่วประเทศเลย
ครับ
แล้วก็
อืม
สำหรับใครที่ลุ้นนายกก็คือทั่วประเทศเหมือนกัน
ทั่วประเทศเหมือนกัน
เพราะว่าเราก็อยากลุ้นในการบ้านเมืองของเราว่าจะเปลี่ยนไปไหมจะได้เปลี่ยนนายกหรือเปล่าจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ต้องลุ้นกันทุกคนอยู่แล้วนะคะสำหรับ
อืม ครับผม
คนในประเทศของเรานะคะแต่เราก็ยังเชียร์นะคะ
ครับผมอ่ะ
ทั้งสองข่าวนั่นแหละทั้งสองช่องนั่นแหละว่า
อ่า
จะได้ใครได้กระแสไปก็รอลุ้นพรุ่งนี้กันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมอืม
เพราะว่ามันเป็นกระแสที่เราอยากดูแต่เราก็ยังอยากดูทั้งสอ่งอันเลย
ใช เอาอย่างนี้ก็คือมีโทรศัพท์สองเครื่อง
บ่าวโจมีสองเครื่อง
มีโทรศัพท์สองเครื่องเครื่องหนึงก็ดูโหวตนายกอันนี้ดูอยู่แล้วสาสี
ดูอยู่แล้ว
ครั้งที่แล้วที่เขาโหวตกันอันนี้คือนั่งดูลุ้นมากดูทุกคะแนนดูทุกเสียงงดออกเสียงอะไรเรารู้หมดใครงดออกเสียงใครออกเสียงใครไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ดู รู้รู้ รู้ อ่า
อ่าเราเห็นหมดรู้หมดเราก็แต่ก็เราก็รอลุ้นเนาะในว่าจะเป็นเหมือนที่เราคิดไหมเป็นเหมือนที่เราเชียร์ไหมแต่ฝั่งน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะเราเชียร์แน่นอนอยู่แล้วอันนี้เพราะว่าเราเป็นแฟนคลับของน้องแล้วยิ่งผมอ่ะได้ไปดูหน้างานจริงๆวันที่เขาถ่ายทำ
รู้หมด อ่า ค่ะ อ่า
MV ของน้องคือรู้สึกว่าเพลงเพลงนี้น้องอุ๋งอิ๋งเต็มที่มากๆแล้วก็เพลงเพลงนี้คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดความสำเร็จของเพลงนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งโปรดิวเซอร์เองเจ้าของค่ายเพลงเองอย่างหัวหน้าเองอย่างบอสโจยมนินทร์อย่างเงี้ยอย่างช่างกล้องตากล้องคนแต่งเพลงเองอะไรเองอย่างเงี้ยอาจารย์นักแต่งเพลงอาจารย์นักดนตรีอะไรทุกคนคือเขาทำออกมาได้แบบว่าสมบูรณ์แบบเขาตั้งใจทำมากเพราะฉะนั้นแล้วเราก็อยากให้เพลงเพลงนี้ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรง
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
นี่แหละเพราะว่า
เห็นความตั้งใจแล้วก็เห็นความที่
อืม
แฟนคลับ FC ก็เชียร์น้องเนาะแล้วเราเห็นโมเมนต์น่ารักหนึ่งของน้องว่าตอนที่ก่อนจะถ่ายทำ
ครับ อืม
MV นั่นแหละน้องก็เกรงเนาะก็เลยบอกอย่าเฝ้าเทียอย่า
ครับ อืม
หนูคิดก่อนให้หนูจำก่อนคือน้องน่ารัก
ครับ คือให้ทำใจก่อน
คือก็กลัวผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วคือเราจะบอกเลยว่าน้องอุ๋งอิ๋งไม่ว่าจะทำเพลงมาสักกี่เพลงเนี่ยที่ผ่านมาจากวงสาวน้อยเราก็รู้อยู่ระยะเวลาไม่นานเนาะเราออกมาหลายเพลงแล้ว
ใช่ อืม ครับ
เวลาทำเพลงของน้องคือสั้นมาก
อืม
สั้นมากแล้วก็คนเราอ่ะการที่จะจำเนื้อเพลงถามว่าถ้าเพลงไหนเนาะถ้าเราร้องบ่อยๆมันก็จะจำได้แหละแต่ถ้าคือมันทั้งทำเพลงฟังเพลงทั้งอัดเพลงทั้ง
ครับ อืม
ทำงานอย่างอื่นไปด้วยมันก็จะอาจมีผิดพลาดกันได้อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนแต่ว่าตอนถ่ายทำ
อืม
MV ก็คือโอเคเนาะ
โอเคมาก
โอเคมาก
ขอพูดถึง MV ต่ออีกนิดนึงว่าถ่ายทำ
ค่ะ
MV เนี่ยประทับใจตั้งแต่ชุดแดนเซอร์
อืม
ชุดแดนเซอร์คือสวยมากเป็นชุดสีเขียวเขียวตัดขาวแล้วก็เป็นหัวสีชมพูคือสวยมากชุดแดนเซอร์ที่ถ่าย
ค่ะ อ่า
MV หน้าเวทีนะ
ค่ะ
แล้วน้องอุ๋งอิงมาในลุคสีชมพูหวานแหววแล้ววันนั้นแต่งหน้าออกมาได้แต่งหน้าออกมาได้แบบว่าดู
ชุดน้องอุ๋งอิง ชมพูตุ๊ดเนาะ ชมพูพีชหรือเปล่าเนาะ
แต่งหน้าออกมาได้ดูสดใสน่ารักมากแล้วก็คือมันไม่ได้แบบว่า
ค่ะ
เขาเรียกว่ามันไม่ได้เต็มเกินไปมันยังอยู่ในความน่ารักอยู่เราขอชื่นชมช่างแต่งหน้าของวันนั้นนิดนึงช่างแต่งหน้าทำผมแล้วก็การคิดชุดออกมาชุดแดนเซอร์ชุดน้องอุ๋งอิงคือมัน
ค่ะ เหมือนซอฟต์ มันลงตัว
มันทำให้อุ๋งอิงดูเด่นออกมาแต่ข้างหลังก็ยังดูสวยอยู่อะไรเงี้ยองค์รวมแล้วนะหน้าเวทีวันนั้นนะผมคิดว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่คือสุดยอดแล้ว
อืม อ่า ค่ะ
สุดยอดจริงๆ
จริงๆ
เขาตั้งใจทำมาก
การที่ เราออกแบบเนาะชุดว่าชุดต้องเป็นโทนสีนี้แล้วคนร้องเป็นสีเนี้ยมันเด่นนะ
อืมใช่ อืม
กว่าที่มันจะเด่นมาได้มันก็ต้องเอาสีที่มันเหมือนกับดูไปแล้วมันเด่นก็จริงแต่มันต้องเข้ากันได้อันนี้ก็ต้องยอมรับกัน
ครับ อืม ครับ
การผลิตMV ของเพลงนี้ได้เลยค่ะว่า professional จริงๆนะคะ
ครับ แล้วไปเห็นการถ่ายทำของเขาทั้งกล้องทั้งอะไรอุ้ยสวย
ฮะ ค่ะ
คือรู้สึกว่าเขาทุ่มเทเขาตั้งใจมากกับสำหรับเพลงเพลงนี้ใช่แล้วนี่คือเป็นอีกแค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะเป็นส่วนหนึ่งที่เราเห็นแค่นี้เองที่เหลือน่ะในเนื้อเพลงใน
ทุ่มมากค่ะ ค่ะ ค่ะ
MV เนี่ยยังมีอีกเยอะ
ค่ะ
ที่เราไม่ได้เห็นเขาอาจจะถ่ายช่วงอื่นส่วนอื่นมาอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ส่วนอื่นมาแล้วก็อาจจะเป็นไอ้ข้างหลังมาที่เรายังไม่ได้เห็นเนาะ
อืม ครับ
นี่แหละเราก็ต้องรอนะคะชมได้เลยสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอกคำเดียวเลยว่าห้ามพลาดกับเพลงนี้นะคะเพราะว่าบอสโจนี่การันตีฟังเพลงดู
ครับผม อืม
MV เป็นคนแรก <laughs> อ่า
เห็นบอสโจโพสต์อยู่ว่าเพลงนี้เนี่ย MV เนี้ยเนี่ยผมได้ฟังเป็นคนแรก
อ่า
กับแมนยู ให้มูฟอันฟังน้ำแหน่มืออื่นเนี่ยเนาะ
ให้หมูฟังน้ำแดงแต่กับมืออื่นนั่นแหละ
แมนครับ
เสียดายอยู่มอได้เนาะบ่าวโจเนาะขอเบิ่งก่อนน้ำแน่
เนาะ แมนบอ
เพราะว่าเราก็อดลุ้นนะเนาะเราก็อยากดูก่อนอะแต่ว่าก็รอดูพร้อมกันพร้อมทั่วกันทั้งประเทศเลยค่ะพรุ่งนี้9โมง 9นาฬิกานะคะสำหรับเพลงนางฟ้าหน้าหานค่ะแล้วก็ลุ้นการเมืองนะคะว่าทิศทางบ้านเมืองของเราเนี่ยจะได้เปลี่ยนแปลงกับผู้บริหารใหม่กับนายกคนใหม่หรือไม่อันนี้ก็ลุ้นกันอีกทีเพราะว่าอย่าว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรานะมันเป็นสิทธิ์ของเราล้วนๆที่เราเนี่ยได้ออกสิทธิ์ออกเสียงไปเนี่ย
<laughs> ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับผม
แล้วคนที่เราเลือกแล้วคนที่เราอยากให้เป็นเนี่ยจะได้เป็นหรือเปล่านี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องลุ้นเหมือนกันนะคะ
ครับผมอ่ะสุดท้ายเนาะฝากด้วยแล้วกันนะครับผมฝากเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านครับพี่น้องครับอาจจะได้เห็นบ่าวโจ้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นหรือเปล่าผมอ่ะลุ้นที่สุดแล้วเขาถ่ายติดเราไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าคนมันเยอะมากสาวสี
ค่ะ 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 ทำไมไม่แสดงโดดเด่นล่ะตัวเองทำไมไม่
สติเด่นอยู่ซ้ายคนหลายปานนั้นคนเป็นหมื่น20,000คนเนาะ
บอกโจ้ก็ใส่วิกใส่อะไรไปหน่อยสิเนาะ
<laughs> จะได้เด่นใช่ไหมเขาจะได้มองเห็นไกลๆ
เออใส่หัวสูงๆแบบเออเนาะบอกโจ้ไม่
ไม่ได้เข้าก็ไม่เป็นไรเนาะแต่เราก็ยังเชียร์เพลงนี้อยู่ดีเพราะว่า
อ่า ค่ะ
เป็นเพลงเพลงหนึ่งที่รู้สึกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเขาตั้งใจทำมากๆแล้วก็อยากให้เพลงนี้ติดหนึ่งในมาแรงนะครับผมก็คือฝากให้ FC นะครับแฟนคลับแฟนเพลงแฟนคลับหมอลำแฟนคลับอุ๋งอิ๋งแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพลงนี้ให้น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
สาวสีเมืองเลยค่ะ
ก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ